เสร็จแล้วนะ เอามา เอาเร็ว เอาเร็ว เอามา จะออกไหมเนี่ยไปครับ ไป เอามาสลับกัน มา โอเคอะไรแล้วครับ เอามา อ้วน อ้วน เข้ากรง อ้วนเข้ากรง อ่ะไปเข้ากรง เข้ากรงค่ะ อ้วนเข้ากรง อ้วนเข้ากรงนะ เข้ากรง เก่งมาก ไอ้เก่งมากจ้าบ